สายกีฬาทางน้ำแบบเราต้องเจอทั้งแดดแรงๆ และมลภาวะต่างๆ แทบทุกวัน กันแดดที่เราเลือกใช้ เลยต้องปกป้องผิวหน้าจากการทำลายของแสงแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราใช้ H.E.M UV Protect Spray SPF 50 PA+++ สเปรย์กันแดดที่ใช้ได้ทั้งกับผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยค่ะ แดดแรงแค่ไหนก็เอาอยู่ ตัวนี้เขาช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดและมลภาวะต่างๆ ได้ดีมาก ใช้ง่ายพกพาสะดวก เนื้อบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะผิวเลย สามารถเติมระหว่างวันได้ ไม่เลอะติดเมคอัพ ไม่มันเยิ้มเลยนะ สเปรย์กันแดดสารสกัดจากพืชธรรมชาติ เช่นสารสกัดจากว่านหางจระเข้ที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิว รวมไปถึงปกป้องแสงสีฟ้าจากหน้าจอ อ่อนโยนแม้ผิวแพ้ง่าย สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัย และควรเติมกันแดดทุกๆ 3 ชั่วโมงนะคะ พก H.E.M Spray มาด้วยก็ทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมั่นใจ ผิวสวยท้าแดดแบบไม่ต้องกลัวผิวเสียเลย แนะนำเลยนะคะทุกคนจะผิวหน้าหรือว่าผิวกาย ตัวนี้อ่อนโยนมากๆเลย เจ้าของเขาเป็นเภสัชจุฬาด้วยทำให้มั่นใจได้ในคุณภาพ หาซื้อง่ายมาก เดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ให้ด้านล่างเลยค่ะ